بسم الله الرحمن الرحيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สันติความเมตตาและความจำเริญ จากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าประสบแด่สมาชิกที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมขอต้อนรับสมาชิกใหม่ของเรานะครับครูฮัทสตาร์ทอัพนะฮะ น้องไลลาจากโรงพยาบาลลาดพร้าวนะครับ ความจริงครูฮัทนี่เราเคยเจอกันมาเมื่อน่าจะมีผมว่าน่าจะมี20 ปีนะฮะสมัยเมื่อมาเป็นนักศึกษาที่หน้ารามนะฮะ เพื่อนสมาชิกที่เคารพครับ เชื่อว่าหลายท่านคงจะได้ เห็นปรากฏการณ์เห็นวิกฤตการณ์ของโลกเรานะครับในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะประเทศไทยที่ เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามามีผลกระทบกับพวกเราโดยเฉพาะเรื่องของ Digital Disruption นะครับซึ่งก็ได้เกิดภาวะสองภาวะด้วยกัน หลาย VUCA World นะฮะ VUCA World เนี่ยเกิดสองเรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือ Digital Disruption ที่เข้ามามีผลกระทบกับชีวิตของเราเรื่องที่สอง อันนี้พี่ดิดกับผมแล้วก็คุณรุ่งโรจน์ก็อาจจะรู้ดี นะฮะก็คือเรื่องของสังคมสูงวัยนะฮะโดยเฉพาะตอนนี้เป็นประเด็นเรื่อง เขาเรียกอะไรฮะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็หลังจากเกิด VUCA World เนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของ Beny World หลายท่านคงจะทราบนะครับว่า Beny World คืออะไร Beny World ก็คือภาวะที่ กว่า10อาชีพจะหายไปจากสังคมหายจากโลกนี้นะครับ 10อาชีพหลายๆ10กว่า10อาชีพเนี่ยจะหายไปเพราะนั้นเนี่ยพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย มันก็เกิดความผันผวนเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งเราจะรับมืออย่างไรนะครับซึ่งวันนี้ วิทยากรที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนผมแอบอิจฉานิดๆนะครับคนสุขภาพดีนี่จะหล่อด้วยนะ สังเกตดู นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดประเด็นน่าสนใจทีเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับความผันผวนความ รวมถึงเรื่องการเมืองด้วยนะฮะ เป็นเรื่องร้อนๆในขณะนี้นะครับวิทยากรวันนี้นะครับผู้อำนวยการ สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวีอาจารย์สุภาพเรืองปราชญ์หรืออาจารย์อัชรีครับ คิดว่าพร้อมแล้วนะครับเชิญครับ
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พออาจารย์บอกสุขภาพดีนี่ผม เหมือนโดน อะไรโดนหยิกเลยอ่ะเพราะว่ากำลังสุขภาพไม่ดีอยู่ วันนี้อาจจะมีเสียงไอบ้างนะครับคือผมป่วยนานมากเลยป่วยมา2 อาทิตย์ละไอ้ ไข้หวัดใหญ่อ่ะมัน อาการมันคือมันไม่หายไอมันจะมีความ คลุมเครืออยู่ในเสมหะอยู่ตลอดนะครับ ก็หัวข้อวันนี้นะที่ผมตั้งหัวข้อให้กับทีมงานน้อง แอดมินเรานะครับบอกว่าผันผวนไม่แน่นอนซับซ้อนคลุมเครือเนี่ยนะครับ ก็ลืมบอกไปว่าผมเนี่ยไม่ได้พูดในเวอร์ชั่นของ VUCA นะครับที่เราหลายๆท่านผมเชื่อว่าในนี้นะครับที่เป็นนักธุรกิจทุกคนก็จะรู้จักVUCA World กันเป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าผมจะพูดในเวอร์ชั่นของอิสลามนะครับว่าไอ้ VUCA World เนี่ยนะครับมันก็คือ หนึ่งในสัญญาณวันกิยามัต นะครับ VUCA World เนี่ยคือหนึ่งในสัญญาณวันกิยามัตนะครับเมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วผันผวนไม่แน่นอนซับซ้อนคลุมเครือเนี่ยนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาณวันกิยามัตซึ่งนบีได้ทำนายไว้นะครับว่าเมื่อถึงวันใกล้วันกิยามัตเนี่ย โลกเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยความวุ่นวายสับสน นะครับ คนที่ถูกฆ่าก็ไม่รู้ว่าตัวเองถูกฆ่าเพราะเรื่องอะไร คนที่ฆ่าเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองฆ่าไปทำไม นะฮะ ตลาดที่เคยต้องเดินทางรอนแรมกันเป็นกองคาราวาน นะนำสินค้าจาก ท้องถิ่นหนึ่งไปสู่อีกท้องถิ่นหนึ่ง นะตามธรรมชาติของการเคลื่อนที่ ของอูฐของ พาหนะในยุคนั้น นะครับมันก็กลายเป็นรวดเร็วนะครับอย่างที่มีคำกล่าวของท่านบอกว่า มันจะเกิดการตะกอรุบุลอัสวากนะครับคือ ตลาดเนี่ยมันจะใกล้กันมาก นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงทิศส่วนไหนของโลกเนี่ยคุณก็สามารถจะสื่อสารส่งต่อ ส่งสารส่งสินค้า หากันภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงภายในเวลาเพียงแค่ข้ามคืนเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนเราส่งไปรษณีย์ผมเรียนปากีผมส่งจดหมายมาหา ว่าที่ภรรยาเนี่ยผมใช้เวลา7 วันนะกว่าจดหมายจะถึงใช่ไหมครับสมัยก่อน ย้อนหลังไปแค่20 กว่าปีเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเราสามารถสื่อสารกันได้โดยผ่านไลน์ ผ่านข้อความต่างๆโดยที่หรือแม้แต่เราส่งของเนี่ยนะครับ ใครจะคิดแล้วว่าเดี๋ยวนี้เราส่งเคอรี่ same day ถึงส่งไปอีสาน ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงอะไรเงี้ยนะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นความผันผวนความไม่แน่นอนมันเป็นทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีนะนี่เรื่องอย่างVUCAเนี่ยเราก็ มันเป็นคำที่ถูกใช้กันมา ในช่วงของสงครามเย็นช่วงปลายสงครามเย็น มันเขาถูกใช้ครั้งแรกใน US Army นะครับในโรงเรียนทหาร นะพูดถึงสถานการณ์ที่มันไม่แน่นอนที่มันมีความผันผวน นะครับมันมีความคลุมเครือที่ยากจะอธิบาย ต่อมาก็ใช้ในวงการอื่นๆนะครับแล้วก็แน่นอนครับก็มาใช้ในวงการของนักธุรกิจของเรา ซึ่งเป็นคำที่ มีมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่ามันเริ่มมาชัดเจนตอนที่มันเกิดโควิดนะครับเราเห็นว่าชีวิตประจำวันของเราเปลี่ยนไป นะครับเกิด new norm นะแล้วเราก็เริ่มคุ้นเคยตอนนี้เราเริ่มคุ้นเคยกับ new norm เมื่อก่อนเราใส่แมสเป็นเรื่องแปลกมากใช่ไหมครับแต่นี้เราใส่แมสเป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่เราใช้ชีวิต จากที่มันเปลี่ยนภายในระยะเวลาแค่ 2-3 ปีชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะมากนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยทุกคนจะต้องหันมาใส่ใจไอ้ความผันผวนตรงนี้ทีนี้คำว่าผันผวนหรือว่าที่VUCAนี่คืออะไร อันนี้ผมก็ เผื่อว่าใครยังไม่รู้นะครับแต่คิดว่ารู้มาแล้วแหละผมเองเพิ่งจะรู้หลังๆด้วยซ้ำไปแล้วก็อาจ จะออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ถูกต้องต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคำว่า VUCA เนี่ยมันมาจากคำว่าตัว V ก่อนเลยนะครับคือมาจากคำว่า volatility นะครับคือความผันผวนยากคาดเดา นะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันไม่ทันตั้งตัว นะครับอันนี้เราก็เห็นชัดจากเหตุการณ์โควิดนะครับ ส่วนอีกคำหนึ่งคำว่าตัว U นะครับ uncertainty นะครับก็คือมันไม่สิ่งที่มันมีความไม่แน่นอนสูงมีความไม่ชัดเจน หรือว่าเป็นอะไรที่ยากจะอธิบาย ยากที่จะให้ความหมายยากที่จะให้รายละเอียดกับมันนะครับส่วนอีกคำต่อมาคำที่3ก็คือ complexity นะครับก็คือมีความซับซ้อน หมายถึงว่ามันมีปัจจัยมากมายที่ต้องนำมาพิจารณาประกอบในการตัดสินใจเมื่อก่อนเวลาจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยเรามีปัจจัยเพียงไม่กี่อย่าง นะครับทำธุรกิจ เมื่อก่อนมีแค่ 4P ก็ทำธุรกิจได้แล้วใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรได้หลายอย่างที่เอามาใช้ในประกอบในการตัดสินใจนี้มากกว่านั้นคำสุดท้ายนะครับ ambiguity นะครับความคลุมเครือ เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนยากจะคาดเดาผลลัพธ์ผลลัพธ์มันจะเกิดอะไรก็ไม่รู้นะครับยากจะคาดเดานะครับเราเคยสามารถพยากรณ์ความเป็นไปของโลก ในระยะ5 ปี 10 ปีวิวัฒนาการของนั่นโน่นนี่ต่างๆสามารถที่จะพยากรณ์ได้แต่ตอนนี้เราพยากรณ์สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เลยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วมันปรับตัวเร็วมากนะครับอย่างที่อาจารย์บอกว่า อาชีพบางอาชีพมันหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ภายในเวลาข้ามปีไม่กี่ปีเองนะครับเดี๋ยวนี้ยิ่งหายไปเร็วมากขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ยิ่งจะกลายเป็นอาชีพที่ล่มสลายและมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมายแน่นอนว่าโลกของการทำงานและการทำธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องเผชิญกับเรื่องพวกนี้คือการดำเนินการที่มันสอดคล้องไปกับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มันผันผวนไม่แน่นอนมันซับซ้อนแล้วมันก็คลุมเครือทีนี้ประเด็นก็คือว่าเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้วเราทุกคนนะครับอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นแล้ว ไม่ได้เพิ่งอยู่ตอนนี้คืออยู่มาหลายปีแล้วเพียงแต่เราไม่รู้ตัวแต่มันมาชัดเจนตอนที่เกิดโควิดเราเห็นชัดเจนว่าอ๋อเนี่ยเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมันเป็นแบบนี้ หลายๆคนก็รับมือจัดการกับปัญหาของตัวเองในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาทุกคนก็รู้ดีว่า มันต้องทันกับสถานการณ์มันจะแบบว่าค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปมันไม่ทันกับเหตุการณ์ กับธุรกิจที่เราเผชิญหน้ากับความผันผวนอย่างตอนที่ผม ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่าธุรกิจผมเนี่ย ภายในเวลาแค่2ปีหมดไป12ล้าน กับการประคองธุรกิจเพื่อให้อยู่รอดนะในช่วงของโควิดนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับล้มลุกคลุกคลานระเนระนาดนะแต่ว่า ก็ต้องขอบคุณอัลลอฮ์นะครับที่อัลลอฮ์ที่พระองค์เนี่ยยังให้เรายังรอดกลับมานะครับยังรอดกลับมาใช้ชีวิตหมายถึงในธุรกิจเรานะครับยังมีชีวิตรอดกลับมา แม้ว่ามันจะล้มระเนระนาดแล้วก็เรียกว่าเสียศูนย์กันไปมากมายทีเดียวนะครับกับการที่สูญเงินไป10กว่าล้านเพื่อที่จะประคองธุรกิจนะครับซึ่งตรงนั้นนะครับเหตุการณ์ตรงนั้นนะคือเห็นชัดเจนแล้วว่าเราต้องทำอะไรกับณตรงนั้นบ้าง ในขณะที่เรายังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะยังไง นะครับไม่ใช่บอกว่าอาทิตย์หน้าเดือนหน้านะพรุ่งนี้จะยังไงต่อยังไม่รู้เลยนะครับพรุ่งนี้เราต้องจ่ายอะไรพรุ่งนี้เราต้องเจอกับอะไรนะครับเรียกว่าเป็นการประเมินสถานการณ์กัน วันต่อวัน หรือว่าชั่วโมงต่อชั่วโมงติดตามข่าวสารบ้านเมืองอะไรต่างๆมากมายดังนั้นสิ่งที่ <coughs> เป็นแง่คิดนะครับสำหรับการเตือนใจให้กับผู้เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเวลาที่เจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเขาบอกอย่างแรกเลยถ้าหากว่าเราเจอกับความ ผันผวนสูงนะครับคือความเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วแล้วก็ มันคือการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับในธุรกิจนะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มาพร้อมสปีด นะคือมันเร็วมากนะครับเราจะรับมือจัดการยังไงกับการเป็นผู้ศรัทธาด้วยเป็นผู้ทำธุรกิจด้วยเขาบอกอย่างแรกเลยเนี่ยคือให้เราเนี่ยได้เข้าถึงการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง และไม่ใช่เราคนเดียวนะครับให้พนักงานเรา ไม่ใช่ให้พนักงานเราเลือกว่าจะเข้าถึงนะเราต้องให้เขาเลือกต้องให้เขาเข้าถึงเลยนะครับคือมันมาเร็วเราต้องเข้าเร็วนะครับทั้งตัวเราและพนักงานของเราเนี่ยต้องเข้าถึงโอกาสในการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง นะครับ อย่างพวกเราตอนที่ยังไม่มีโควิดเราบางคนยังไม่รู้จักซูมเลยนะตัวอย่างเช่นผมเนี่ยผมยังใช้ซูมไม่เป็นเลยตอนนั้นนะครับแต่ว่าพอเหตุการณ์มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาเราใช้ซูมเป็นละ ดังนั้นการใช้ซูมเป็นเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าโอ้โหเนี่ยเราก็ต้องเข้าถึงโอกาสในการเรียนรู้เร็ว นะครับแล้วเดี๋ยวนี้เข้าซูมเป็นซูมไม่พอต้องเป็น Zoom Manager ได้ด้วยนะครับต้องจัดการเรื่องของซูมต้องเป็นคนไม่ใช่เป็นผู้ใช้อย่างเดียวเป็นผู้จัดการได้ด้วยในเรื่องของการใช้ซูมเพราะว่าเราต้องบริหารองค์กรนะครับแปลว่าเมื่อเราเข้าสู่ภาวะของความผันผวนรุนแรงแล้วเร็วเนี่ยนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเราต้องเข้าถึงการโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้เร็วทั้งตัวเราและคนในองค์กรของเรานะครับแล้วก็ มีความเตรียมพร้อมอยู่เสมอในการที่จะเรียนรู้มีความเตรียมพร้อมอยู่เสมอในการที่จะหาทักษะใหม่ๆนะครับใครก็ตามที่ไม่ทันเรื่องทักษะในการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ย ก็จะล้มหายตายจากนะครับไปจากสถานการณ์แรกเลยคือความผันผวนเมื่อเจอความผันผวนแล้วเราปรับตัวไม่เป็นในเรื่องของการเรียนรู้นะครับเราก็จะเผชิญปัญหาหนักแล้วก็อาจจะล่มสลายในธุรกิจของเราได้นะครับ ในเชิงศาสนาก็เช่นเดียวกันนะครับศาสนาที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงผันผวนรุนแรงเนี่ยนะครับการเข้าถึงวิชาความรู้อย่างรวดเร็วนะครับอย่างมีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ นะครับไม่ใช่แบบว่าค่อยๆเรียนไปทีละหน่อยละหน่อยไม่แล้วมันต้องเรียนไปทีละแบบเป็นชุดข้อมูลความรู้ต่างๆนะครับต้องทันและสมัยนี้มันหาเรียนง่ายนะครับแต่ในการหาเรียนง่ายก็ต้องระมัดระวังในสิ่งที่มันจะถูกสอดแทรกมาในความรู้ที่มันไม่ถูกต้องนะครับ ข้อ2ก็คือเมื่อเราเผชิญกับความไม่แน่นอน นะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือ เขาบอกว่าเมื่อเผชิญกับความไม่แน่นอนมากๆเนี่ย ให้เราใช้ข้อมูลมากกว่าใช้สัญชาตญาณคือคนบริหารธุรกิจแบบเฒ่าแก่สมัยก่อนเนี่ย จะใช้สัญชาตญาณตัวเองนะครับจะใช้ความคิดตัวเองจะมอง คือผมเป็นอย่างนั้นผมเองเป็นอย่างนั้นตลอดนะครับอย่างง่ายๆเลยอย่างเวลา ห้างชวนผมไปเปิดสาขาใหม่เนี่ย ผมไม่ได้ขอข้อมูลจากห้างเลยว่า มี ลูกค้ากลุ่มไหนอะไรยังไงผมไม่ได้ถามตอนนั้นเลย ผมก็ใช้วิธีการแบบเฒ่าแก่ผมก็ไปเดินดูห้างนั้น นะเขาใช้ให้ ไปลงห้างใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวให้คำตอบนะขอไปดูก่อน ผมก็ไปดูตามสัญชาตญาณคนเขาซื้ออะไรกัน เขาชอบอะไรกันเขาจ่ายตังค์ยังไงจ่ายเงินสดหรือจ่ายบัตรเครดิต ดูแค่นั้นแหละนะครับแต่ว่าปัจจุบันมันไม่ใช่อย่างนั้นละมันต้องหาข้อมูลมันต้องให้เขาปริ้นข้อมูลมาให้เราดูว่าลูกค้าน่ะเป็นกลุ่มไหนซื้ออะไรเป็นคน ขับรถมารถจอดตรงไหนขับรถยังไงมารถไฟฟ้าหรือว่ามารถเมล์ หมู่บ้านที่เขาอยู่ใกล้ห้างอยู่ตรงไหนคือต้องมีข้อมูลพวกนั้นประกอบในการตัดสินใจเพราะฉะนั้นเรื่องของภาวะที่มันไม่เกิดความไม่แน่นอนเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับข้อมูลคืออย่าใช้สัญชาตญาณอย่างเดียวไม่พอต้องใช้ข้อมูลด้วยนะครับ อย่างที่เห็นว่าเนี่ยอย่างพรรคการเมือง ของคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำไมเขาถึงชนะ ถล่มทลายเพราะว่าเขาอยู่กับข้อมูล นะครับอันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องดีไม่ดีถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรนะครับแต่เราพูดถึงวิธีการของเขาอ่ะการที่เขามา สร้างพรรคของเขาพร้อมกับข้อมูลที่แน่นเนี่ยมันทำให้เขามาได้เปรียบ ในธุรกิจเราก็เช่นเดียวกันนะถ้าเราใช้ข้อมูลแน่นนะครับเราก็จะได้เปรียบในเรื่องของแม้แต่การดำเนินชีวิตของเราในหลักการอิสลามถ้าเรามีข้อมูลศาสนาแน่นนะเราก็จะได้เปรียบในการดำเนินชีวิตนะครับ คำที่สามนะครับคำว่าซับซ้อนนะครับเขาบอกว่า เมื่อเราเผชิญหน้ากับความซับซ้อนในธุรกิจเรานะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือstart with why นะครับก็คือบอกว่าให้ตั้งคำถาม นะให้ตั้งคำถามว่าทำไม ไอ้คำซับซ้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างคือหาเหตุผลของมันเหตุผลในความซับซ้อนแล้วมันจะมีความชัดขึ้นนะครับเมื่อเราตกอยู่จากการซับซ้อนเนี่ยเราจะมีตัวเลือกมาก นะครับเพราะว่ามันซับซ้อนมันจะมีตัวเลือกมากสมมติเราไปห้างเนี่ยนะครับไปซื้อของเนี่ยไปถามพนักงาน ลองไปถามด้วยนะครับสมมติเราเข้าแคชเชียร์มีแคชเชียร์1 2 3 4 5นะครับลองถามแคชเชียร์แต่ละช่องดูเราจะได้คำตอบไม่เหมือนกัน แคชเชียร์บอกว่าอ๋อช่วงนี้โครซองขายดี อ๋อช่วงนี้ชาไข่มุกขายดี อ๋อช่วงนี้แคชเชียร์แต่ละแคชเชียร์เนี่ยเขาจะตอบไม่เหมือนกันเพราะว่า อะไรครับ area ของลูกค้าที่เดินมาจ่ายตังค์เนี่ยมาจากตรงส่วนไหนเขาก็บอกอ๋อตรงส่วนนั้นใช่ไหมครับเพราะว่าเขามีข้อมูลในโซนของเขานะครับแต่พอเราถ้าเราไปเชื่อข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยโดยที่เราไม่ถามตัวเรานะครับอ๋อ ชาไข่มุกขายดีอ๋อแตงกวาขายดีอ๋อโคซองขายดีเราก็ซื้อทั้ง3อย่างมาตามเขาหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าขายดีเพราะข้อมูลซับซ้อนหมดใช่ไหม โดยที่เราลืมไปว่าจริงๆแล้วนะเราต้องตั้งคำถามกับเราว่าเราต้องการจะซื้ออะไร คำถามคือเราอะจะกินอะไรจะกินอะไรสมมติว่าเรามีธงของเราว่าธงเราคือเพื่อสุขภาพแปลว่าเราจะไม่ซื้อครัวซองละแปลว่าเราจะไม่ซื้อชาไข่มุกละแต่เราจะซื้อผักอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ถามตัวเองว่าเรากำลังจะไปจุดไหนเรากำลังต้องการอะไรนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตกเป็นทาสของ ความซับซ้อน ที่มันถูกถาโถมเข้ามาในโลกของการทำธุรกิจนะครับคือเรียกว่าต้องกลับไปหาเนียดตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรตรงนั้นนะครับแล้วก็สร้างทีมเวิร์กที่มีคุณภาพอีกข้อหนึ่งสำหรับเวลาที่เผชิญหน้ากับความซับซ้อน สุดท้ายนะครับเวลาที่เผชิญหน้ากับ ambiguity หรือความคลุมเครือเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้ใช้การสื่อสาร นะครับองค์กรน่ะที่จะเผชิญหน้า กับความคลุมเครือได้เนี่ยคือองค์กรที่มีความชัดเจนตรงประเด็น บรีฟงานกันอย่างให้เข้าใจง่ายกับองค์คนในองค์กร นะครับการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมากและผมเองผมได้ใช้เรื่องของการสื่อสารนะครับในช่วงที่ผมผ่านวิกฤตที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้การสื่อสารเพราะเราต้องดำเนินกิจการธุรกิจเราเนี่ยที่มันมีผลกระทบ นะครับกับยอดขายกับกำไรกับรายได้ของพนักงานกับเวลางานลูกน้องที่จะต้องถูกลดลงเพราะเราจะต้องลีนธุรกิจเราใช่ไหมครับนั่นแหละครับมันต้องอยู่ที่การสื่อสารว่าเฮ้ยตอนนี้เราถึงไหนแล้วตอนนี้เราจะทำอะไรต่อไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดือนหน้าเราจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเตรียมตัวนะคืออยู่กับการสื่อสารตลอดแล้วลูกน้องเนี่ยก็จะไม่ขวัญเสียก็จะเรียกว่าตั้งรับว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเงินจะลดลงนะเดือนหน้างานจะลดลงนะเพราะว่าเราต้องประหยัดนะอะไรเงี้ยนะคือบอกให้รู้ว่าเราสื่อสารยังไงนะครับมันก็คือสิ่งที่ เป็นวิธีการคร่าวๆนะครับที่นำมาฝากกับพวกเรานะครับในเรื่องของการรับมือจัดการกับความผันผวนความไม่แน่นอนการซับซ้อนและก็คลุมเครือนะครับที่จะให้เรานั้นได้รอดพ้นเพราะว่าเราจะต้องเผชิญอีกเยอะ เหตุการณ์โควิดที่ผ่านมาไม่ใช่เป็นเรื่องที่จบไปแล้วแต่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของสัญญาณวันกิยามะฮ์ที่จะมีเกิดขึ้น มากกว่านี้อีกหลายๆเท่าจนกว่าจะถึงวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเรียกเรากลับไปนะครับก็ ขอใช้เวลากับพวกเราเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ญะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับก็สิ่งหนึ่งที่คงต้องย้ำกันนะครับว่านี่เป็นหนึ่งในสัญญาณของวันกิยามะฮ์นะครับ จากที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับเมื่อเราอยู่ในภาวะคลุมเครือเนี่ยก็มีสิ่งที่อาจารย์ได้ให้แนวทางไว้ก็คือการเรียนรู้ทักษะใหม่นะครับการปรับตัวให้เร็ว แล้วก็การศึกษาศาสนาในเชิงรุกนะครับการให้ข้อมูลมากกว่า การใช้ข้อมูลมากกว่าสัญชาตญาณการตั้งคำถามเพื่อที่จะมีตัวเลือกมากขึ้นจากข้อมูลที่มีความซับซ้อนแล้วก็ ให้ความสำคัญกับเรื่องการสื่อสารนะครับ มีอยู่อันนึงนะครับที่บังเอิญได้ไป ฟังการนำเสนอวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องผลกระทบจาก ความผันผวนเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะต้องปรับตัวนั่นก็คือเรื่องของสมรรถนะใหม่นะครับ สมรรถนะใหม่ในที่นี้เนี่ยได้แก่อะไรบ้างเช่นเรื่องของโซเชียลนะฮะ ไม่ว่า แอปพลิเคชันหรืออะไรต่างๆโดยเฉพาะหลายท่านคงจะรู้จัก GPT ใช่ไหม ตอนนี้เจ้า GPT เนี่ยมันทำอะไรแทนมนุษย์เกือบทุกอย่างเลยนะครับรวมถึงที่อันตรายมากก็คือการทำงานวิชาการนะครับการทำวิทยานิพนธ์เนี่ยมันสามารถออกแบบอะไรให้เราได้ทั้งหมดรวมถึงการวางแผนในชีวิตอะไรตรงนี้ เทคโนโลยีเข้ามาถึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็รวมถึง Hygiene Innovation นะครับนวัตกรรมทางด้านสุขภาวะนะฮะซึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องสังคมผู้สูงวัยแล้วก็ในเรื่องเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างเรื่องของ Concrete Printing นะฮะ วันนี้เราสร้างบ้านโดยไม่ต้องมีเสาแล้วนะฮะท่านคงทราบนะฮะโดยใช้การ Printing นะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นการรับมือกับความผันผวนที่เกิดขึ้นที่อัลเลาะห์จะทดสอบกับมนุษย์นะครับ นิดนึงนะครับมีใครจะถามหรือจะแลกเปลี่ยนอะไรกับวิทยากรไหมครับ มีไหมครับ มีไหมครับถ้าไม่มีก็ขอบคุณยะซากัลลอฮ์คอยรอนนะครับอาจารย์อัชรีเรืองปราชญ์นะครับ
ครับผม
ครับก็ขอคืนเวทีนี้ให้กับคุณภูวนายบินอามัดครับ